Hesitate to give me some, I'ma catch a murder case. Look on my Glock and it's cock, mask on my face. Hesitate to give me some, I'ma catch a murder case.
Dirty on the clock when I get guap, ripping on the scene when I get clean, on the beat, on me, on the mean, that's it, on the mean, I take the key, when I mean I take the key, when I mean I get dirty on the clock when I get guap, ripping on the scene when I get clean, on the beat, on me, on the mean, that's it, on the mean, I take the key, when I mean I take the key, when I mean I get.
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิป ผมขอขายของแป๊บหนึ่ง อยากได้ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกหน้าเพจโคตรเยอะต้องเพจนี้เลย TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม RoV เครดิตดี รีวิวเยอะ รับประกันความปลอดภัยทุก ID หลังซื้อขาย ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปครับผม Mello Topup เพจรับเติมเกม RoV สุดคุ้ม เปิดบริการ 24 ชั่วโมงด้วยนะ ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้น และยังรับเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกเพียบลิงก์อยู่ใต้คลิป หรือ add LINE ที่นี่ได้เลย มีแอดนำหน้าด้วยนะ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมไซซีนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมา อันนี้เป็นงานพากย์นะครับ พอดีผมอัดคลิปเล่นๆนะ เล่นกับแฟนนะครับ ก็เลยเป็นโหมดธรรมดานะ ย้ำว่าเป็นโหมดธรรมดานะอันนี้ แต่ว่า rank ของผมมันก็ supreme เกือบ 70 ดาวนะ มันก็ต้อง เจอฝั่งตรงข้ามตึงบ้างอะไรทำนองนั้นอ่ะอันนี้เป็นวิธี trade หรือว่าสู้เลนกับอาเลนนะ ก็ทุบเขาด้วยสีฟ้านะครับ ทุบแล้วก็ออกแบบนี้เนาะพยายามทุบด้วยสีฟ้าบ่อยๆนะครับผมแล้วก็ทิ้งระยะออกมานะครับ ก็ตีคีย์ไปนะครับ ต่อยเขาเล็กน้อย ไม่เล็กน้อยนะจังหวะนี้ผมจะกด flicker โยกนะครับผม flicker โยกในการหลบจังหวะ แล้วก็ทุบแม่งเลยหนึ่งทีแล้วก็ solo kill นะครับ เรียบร้อย เล่นหยานดวลกับอเลนเนี่ยก็ทำแบบนี้บ่อยๆนะครับผมพยายามเน้นสีฟ้านะครับ เพราะว่า มันแรงนะครับ แล้วก็อาเลนหลบยากด้วยนะ ระยะของอาเลนในการ dash เนี่ยมันสั้นนะครับ มันไม่ได้ยาวถึงขั้นที่แบบจะหลบได้ตลอด พอมาถึง creep ก็ทำเหมือนเดิมนะฮะ ทุบมันแล้วก็ปัดแล้วก็โดดออกแบบนี้ ข้อดีก็คือแบบเราได้ต่อฝั่งตรงข้ามเลยนะ แล้วเราก็ได้เคลียร์ creep ในเวลาเดียวกัน ปุ๊บคีบออกมาแล้ว แล้วก็โดดออกมานะครับ เห็นไหมอาเรนเขาหิวหิวเขาจะเสีย skill เดินมาหาเรานะ อันนี้ผมก็จะเตรียมสีฟ้าเอาไว้นะครับ เผื่อไว้ลาด มังกรเล็กนะครับผม เปิดเองเนี่ยอาจจะโดนแย่งได้ไง อันนี้เราก็รอลาดก็ได้ แต่ว่าดูทรงแล้วอาเรนมันไม่มาเอาสักทีนะครับ ทุบครับผม แล้วก็โดด ตอนนี้คือเพื่อนลงมาปิดนะครับ เราก็เลยเอาแม่งจริง โอเค เก็บคิวคิริโตะไปได้นะครับ แล้วก็เอามังกรเล็กชิวๆไปเลยครับ ไม่ชินเลย ปกติผมเป็นคนทำคลิปเนี่ย จะพูดแล้วก็เล่นเกมไปพร้อมกัน แต่อันนี้คือเป็นงานพากย์เนี่ย พอมาพากย์เนี่ยก็รู้สึกว่า มันดูไม่มี Impact เลย <laughs> ถ้าใครไม่ชอบเนี่ยบอกได้นะครับ ในช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยว่างเนาะ ช่วงนี้แบบติดงานติดนู่นติดนี่ติดนั่นไปหมดเลยนะ ก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปเลยนะครับ สังเกตว่าเดือนนี้ผมจะลงคลิปน้อย ปกติผมจะลงคลิปทุกวัน แต่ว่าเดือนนี้ไม่ได้ลงมา6วันแล้วนะครับ ก็จะพยายามลงให้มันเต็มๆอยู่นะ ไม่ได้ลงมา5คลิปมั้ง 5 หรือ 6 นั่นแหละ อ่ะ จังหวะนี้ครับผมก็มารับเลนกลางครับ หาเลเวล8ดูเชิงแล้วก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะ เราขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้ว่าเดินกลับกัน <laughs> เสียคลิปฟรีเลย เสียคลิปล่างฟรี
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ่ะ ลงมารับคีปนะครับผม แล้วก็โดดออก เห็นไหม
ซุปเปอร์ครีป
พยายาม ทิ้งระยะเรื่อยๆนะครับ อันนี้มีเพื่อนรอกระทืบครับผม โอเคครับ สู่ขีดอันนี้จังครับ คิริโตะคุง RIP ซาโยนาระ เรียบร้อย ก็ ใครที่เป็นเมนหยาหรือว่าพยายามฝึกเล่นหยานะครับผม ก็ได้ทริคแบบนี้ไปเกือบทุกครั้งเลยแล้วกันนะครับ วงเล็บว่าต้องเจอตัวละครที่ช้ากว่าเรานะ เป็นตัวละครที่ไม่มี mobility เยอะ หรือว่าแบบตัวที่แบบเราเทรดแล้วสู้ไม่ได้แน่ๆ อย่างเช่นแบบคิริโตะอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับ เราเทรดสู้ยากนะครับ หรือยีน่าหรือโอเมนเนี้ย เราเทรดสู้ยากครับ เพราะว่า เขามี skill ใบ้ skill dash skill ที่แบบต่อเนื่องกว่าหยานทำให้หยานเนี่ย combo ชุดเดียวอ่ะไม่ตายนะครับ เพราะว่าหยานเนี่ยมันเก่งเลเวล12 เนาะ อันนี้เรายังเลเวล7อยู่เลย เราก็เลยยังไม่มี Impact พอที่จะ solo queue เขาแบบชุดใหญ่นะครับ อันนี้เราต้องเดินออกมาก่อน เดินหลบนะครับผม ฝั่งตรงข้ามเหมือนจะหมั่นไส้เรานะเดินมาปิดเราเต็มเลย เป็นไงโดดหลบน้ำลายซิปไปหนึ่งที reflex ผมยังวัยรุ่นอยู่นะเนี่ย อันนี้คิริโตะมันเอามังกรเล็กนะก็แย่งไม่ได้นะฮะ เห็นไหมผมจะต่อยเขาแล้วทิ้งระยะครับผมทิ้งระยะเสร็จก็โดดเข้ามาสวนนี้นะครับแล้วก็ลำตึงๆไปเลยครับอันนี้เราไม่กลัวนะผมไม่กลัวแพ้ครับเพราะว่าเดินทิ้งระยะอย่างนี้บวกกับมี item ใหม่นะครับนี่กด item ใหม่นะครับผมอึดถึกทนนานแล้วก็ solo queue ไปแบบตึงๆ แล้วก็รีครับ mana หมด <laughs> ช็อตนี้ต้องมารับกลางนะครับ ผมหาตอนพากย์ด้วยโอ้โหจะรั่ว เมื่อกี้ผมกด skill 2รัวๆนะเป็นการหลบโจ๊กเกอร์นะครับผม โอเค เราเปิด ulti แล้วก็สวนเข้าไปเลยครับ จังหวะนี้ โอ้โหโจ๊กเกอร์ไม่ตายครับ อ้าวตาย โอเคสวยเลยสวยเลย นี่ อันนี้คือผมเล่นได้สุดแล้วนะครับ ผมพยายามแล้วแต่ว่าหยานมันเวลไม่12ก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> เข้าสุดแล้วมันก็ต้องแบบ เอาไม่ได้ก็ตายเองอะไรเงี้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อย่าใจเสียครับอย่าใจเสียครับเราเกิดมาก็ฟาร์มเรื่อยๆเอานะฮะ จังหวะนี้ครับผมคาวาระแดนไลคาคิริโตะนะครับผมมันอยู่ไกลจัดก็เลยต้องลงทุนใช้ flicker ไม่อยากใช้เลยนะ flicker แต่ว่าแบบมันขนาดนี้แล้วอะมันต้องตายแล้วแหละอะไรเงี้ย อ่ะเจคีไหมผมพยายามรับ wave ทุก wave เลยนะแบบถ้าแบบแท็กอะนะ รับให้หมดเลยนะพวกเลเวลพวก buff พวก creep อะไรก็ดูดเวลเขามานิดนึงก็ได้ถ้าเราเอ้ยอะไรอะทำไม creep wind walk ได้วะน่ะโอเกมมันกำจัดเลย ไอตอนที่ผมเล่นเองเนี่ยก่อนที่จะเอามาพากย์ผมก็เหมือนกันว่าแบบอยู่ดีๆ creep มันว้ามาจากไหนวะอะไรเงี้ย แผ่นนี้มันก็ bug เยอะนะ เล่นหยาน offlane เนี่ยมันต้องหิวเงินหน่อยนะมันต้องแบบพยายามตามหาเงินตลอดเวลาเพราะว่าหยานเนี่ยมันเก่งเลเวล12ใช่ จังหวะนี้ครับโจ๊กเกอร์แม่ง ulti ไปแล้วครับผมก็เลยต้องสวนแม่งหนึ่งทีจังหวะนี้ เอาไงครับผมมี item ใหม่ครับก็ไม่กลัวครับแต่รู้สึกว่ามันจะมี Recovery Punch โดนหลบโอ้โหไม่ทัน มันเลื่อนเหลือติ่งนึงเสียดายจัด ไอ้โจ๊กเกอร์นี่มันก็ดวงดีแล้วนะสองรอบแล้วที่ผมมาล้วงมาเนี่ยรอบแรกอะล้วงมาหน้าป้อมเลนกลางแม่งก็รอดเอ้ยมันไม่รอดหรอกแต่ว่าผมตายไงพอมารอบสองมันรอดแล้วผมก็ตาย อย่าใจเสียครับอย่ามันเก่งเวล12ครับ <laughs> แล้วของเรายังไม่ค่อยมีครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปจะ9นาทีแล้วเวลผมก็มี11นะครับผมถือว่าผมฟาร์มช้านะ เพราะว่าจริงๆเลย timing ประมาณเนี้ยก็อาจจะ12ได้แล้ว โจ๊กเกอร์แม่งรวยด้วย โอเค หาเงินไปก่อนครับผม เลเวล12เนี่ยผมจะโชว์เทพซิกแซกเลยนะครับเอาแบบ mega kill อะไรเงี้ย แต่คิริโตะก็เดินออกมาก่อนฮะ ผมจะมอง map ก่อนนะ ถ้าแบบผมอยากใส่นัวกับสองข้ามคือผมต้องมอง2อย่างคือ1เลเวลกูยังไม่12 2ฝั่งตรงข้ามจะมาปิดเราไหมอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูว่าแบบฝั่งตรงข้ามจะมาปิดไหม ถ้าเรามั่นใจว่าฝั่งตรงข้ามไม่มาปิดก็ใส่เดี่ยวใส่นัวได้แล้วครับอ๋อ ตอนนี้ผมเลเวล12แล้วนะครับผมพร้อมใส่เดี่ยวใส่นัวทุกคน รีบเดินมาไหมเดินมาครับผมต่อไปหนึ่งทีสไลด์หลบแล้วก็ ulti โยกเข้าไปหาคิริโตะปึ๊บ อันนี้คือผมคำนวณไปแล้วว่าคิริโตะอยู่ตรงนั้น โอ้ฝั่งมันค่อนข้างเยอะนะครับสวนไปหนึ่งที ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยโอ้มันรอดได้ไง โอ้ทำไมฝั่งตรงข้ามบุญเยอะจังก็โยกทุบไปหนึ่งทีโอ้โหโดนยอนลัด โอ้ฝั่งตรงข้ามรอดจากมือผมบ่อยจังเลย ทั้งโจ๊กเกอร์ทั้งคิริโตะ ดวงมันดีกันจัง แต่ว่าผมล้ำสุดจัดเลยนะ ไอเทมใหม่ก็ดีมากเลยนะ เล่นอย่างคือไอเทมใหม่ควรออกชิ้นแรกเลยนะดาบฟ้าเนี่ย ดาบลด damage สีฟ้าดิมิเชอร์นะครับ ออกชิ้นแรกเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรดีเลยนะสำหรับ main หยานะ ก็แนะนำให้ลองออกดู ถามว่ามันดีกว่าล็อกชิลไหมมันดีคนละแบบครับ ล็อกชิลเนี่ยเราต้องการโล่และเลือดแบบยืนนานๆเนาะแต่ข้อเสียของล็อกชิลคือมันลด damage เราใช่ไหมล่ะ อันนี้มันก็แบบเอามาทดแทนล็อกชิล ที่ ไม่ได้อึด แต่ว่าอึดอยู่ดี มันอึดคนละแบบนะครับ ดักลายครับผมจะมีใครไหม ตรงนี้ เหมือนเขาจะเห็นนะ ก็ทำอะไรไม่ได้ครับตุยป้อมเล่นๆนะ โอเคป้อมแตกโอ้โหขี้โคตรแรง ไอเทมรูนพลังแฝงนี้คือตึงมากครับตบที carry หรือว่า mage ตัวบางๆเนี่ยร้องไห้ทุกคนนะครับผม จังหวะนี้ครับฝั่งตรงข้ามค่อนข้างเดินหลุดเดี่ยวโรนัลโดครับก็เลยมาปิดนะครับน้องๆอ้าวซิฟฟิกเกอร์ทำไมครับผมฟิกเกอร์เหมือนจะรอดอะก็ไม่รอดนะครับผมคิรัวซิกแซก อย่าโนหนึ่งนะครับผม เป็นต้นอันดับหนึ่งตึงๆครับ ขอขิงหน่อย <laughs> ขึ้นที่หนึ่งแล้วขิงเลยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้น่าจะตกมาแล้วแหละ ผมก็ไม่ค่อยซีเรียสกับการเก็บเม็ดส้มเท่าไหร่นะ พอดี ผมแค่อยากได้เอามาประดับโปรไฟล์เฉยๆอะ พอผมได้โปรไฟล์เม็ดส้มมาปุ๊บก็ปล่อยเบอร์นะครับใครจะแซงเม็ดส้มก็แซงเลยครับผมผมไม่ใช่คู่แข่งของคุณแล้วหนึ่ง พวกคุณก็จะสบายแล้วไม่มีผมเป็นคู่แข่ง
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เพราะว่าถ้าผมตั้งใจเก็บเม็ดส้มจริงๆเนี่ย ถ้าผมคิดจะตั้งใจเก็บจริงๆเนี่ยมันไม่มีใครแซงที่หนึ่งผมได้แน่นอนนะ <laughs> ผมจะเก็บแบบบ้าคลั่งเลยอะ มันเหมือนnakroth ผมนะมันจะมีซีซั่นหนึ่งที่ทั้งซีซั่นน่ะจนจบซีซั่นเลยนะไม่มีใครแซงที่หนึ่งผมเลยนะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมแบบบ้าคลั่งการเก็บเม็ดส้มnakroth มากเลยถ้าใครมาทันนะครับผมลำตึงๆแล้ว flicker โยกครับ ไม่กลัวครับกดดาบใหม่ครับผมจังหวะนี้ครับผมปึ๊บลำตึงๆไปหลบครับผม solo queue โจ๊กเกอร์ครับจังหวะนี้ทิ้งระยะห่างหลบคิริโตะครับผมปึ๊บ ลองเชิญแล้วก็ทุบแม่งหนึ่งทีครับผมได้ double kill ไปครับผมเลื้อยเป็นงูจังหวะนี้อย่าเลื้อยเป็นงู triple kill ไปแล้วครับผมดีแลก ulti ว่าวนะครับผมแล้วก็ quad kill เก็บมาได้ครับผมจังหวะนี้ผมต้องการ mega kill เพื่อนอย่าลัด ผมได้ mega kill แล้วก็ตาย โอ้โหตึงจัดมาเป็นไงฝั่งตรงข้ามยังอึ้งนะครับ ได้ mega kill อะครับน้องๆ ถึงกับอึ้งนะครับ reaction ทีมเราเนี่ยว้าวเลยเนี่ย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก <laughs> คือแบบ13 นาทีมันก็คิวครับ โคตรตึง ผมว่าจะทำคลิปไฮไลท์อย่างนะ อยากลองทำดูว่าคนดูจะชอบไหมนะครับก็ผมว่าจะมีช็อตนี้แหละเป็นไฮไลท์นะ เอาไปทำเป็นไฮไลท์เท่ๆอะไรเงี้ยก็รอดูไฮไลท์นี้ได้เลยนะ เรามาโฟกัส rank โฟกัสเกมของเรากันต่อนะครับผม จังหวะนี้ครับฟาร์มขำๆครับเพราะว่า เหมือนเป็นการทรมานฝั่งตรงข้ามอ่ะอย่ารีบจบเลยอะไรเงี้ย รีบทำอะไรจ๊ะอ้าวจังหวะนี้คิริโตะเดินหลุดเดี่ยวโรนัลโดนะครับ อย่างนี้ต้องโดนแล้วปะ Solo queue แน่นอนปึ๊บ ปึ๊บ นี่ลำโคตรแรงครับ ไอเทมนี้ ดาบแดงดาบขี้ พับเข้าให้ แล้วก็ปัดดาบคังกุระแดน เรียบร้อยหมดตี้ครับผมโอ้ไฟนี้สวยมากครับ อ้าวตายกันหมดเลย9ศพเหลือผมคนเดียว ผมก็ต้องเป็นคนปิดเกมสินะเนี่ย ก็ขออนุญาตรีบปิดเกมเลยละกันนะครับ ก็ขอขิงหน่อยนะครับหยานอันดับหนึ่งนะฝั่งตรงข้ามร้องไห้เลยนะ เราลำตึงเกินไง เป็นไง ลำตึงเกินต้านนะครับ ผมพากดูง่วงๆนะไม่ใช่อะไร ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3:00 นะครับ อัดไว้นานแล้วแต่เพิ่งมาพากนะครับ พากก่อนนอนก็จะแบบเสียงง่วงๆหน่อย มันก็ดูง่วงๆจริง คนดูดูแล้วน่าจะง่วงตามนะครับ <laughs> นี่ MVP ไปครับผม ตึงมากครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ Channel สายซีด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกแบบนี้อีกต่อไปและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม